สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเข้ามาให้อาหารมิ้วน้อยนะคะ แล้วก็เห็นน้องน่ารักดีนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปน้องมาให้ชมนะคะ อ่าน้องเป็นเพศเมียนะคะ น้องเป็นเพศเมีย น้องมีตาสีฟ้านะคะ แล้วก็มีแบบหางจะเป็นแบบ ออกเทาๆ แล้วก็ หัวของเขาตรงหูจะเป็นครีมๆนะคะ น้องจะชื่ออะไรดีคะ น้องจะชื่ออะไรดีลูกหืม น้องเป็นอะไร น้องคิดถึงแม่ ก็ แม่ดำแม่ดำก็ ยังร้องอยู่นะคะ ยังกินอาหารปกติก็ ยังร้องอยู่ไม่ ไม่กล้าปล่อยนะคะ ไม่กล้าปล่อยให้เขาอยู่ในกรงนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่สนับสนุนมานะคะ ตอนนี้ก็ยังได้ไม่ครบนะคะ นุกะว่า ถ้าได้มากพอจะทำสองตัวเลย จะเอาแม่คำแก้วไปทำหมันด้วยนะคะ จะไปเอาไปสองตัวเลย เพราะว่ามัน เดี๋ยวแม่คำแก้วก็จะร้องอีกนะคะ อีกไม่นานหรอกนุกคิดว่าเขาจะติดสัดขึ้นมา ช่วงนี้เขายังไม่ติดสัดนะ เขาอยู่ในกรงให้เนี่ยคือคือดีมากเลยนะคะ ถ้าเขาติดสัดนี่โอ้ดูไม่จืดเลย เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งหน้าบ้านนะคะ แล้วตรงนั้นก็ข้างบ้านตรงตรงขวามือจะเป็น บ้านเขาเลี้ยงเด็กอ่อนนะคะ เด็กเด็กเล็กนะคะ จะรบกวนเขาไม่ได้นอนเลยนะคะ นุกวางแผนเอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่า จะได้อ่า พอไหม จะได้พอไหมนะคะ คือทำหมันที่นุกเคยพาไปทำเนี่ยค่ะ คือจะว่าจะว่าแพงมันก็ มันก็แพงกว่าราคาแปดเก้าร้อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า หนึ่งแผลสองไหมละลาย สาม คือความปลอดภัยอะค่ะ เขาได้ตรวจเลือดตรวจอะไรทุกอย่างก่อนทำหมัน ก็ตัวหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย นะคะ เพศเมีย คือหนูคิดว่า หนูคิดว่ามันไม่ มันไม่เสี่ยงมากอะค่ะ กับ กับ กับแมวนะคะ หนูก็อยากให้เขาได้ทำดีๆนะคะ ก็ คือที่ทำมาทุกตัวนี่ก็คือดีไวมากนะคะ ดีไวมาก คือวันสองวันนี่ก็โอเคแล้วนะคะ แผลนี้หายไวมากนะคะ แผลจิ๊ดเดียวเองนะคะ ตรง ตรงเจาะข้างสะโพกเนี่ยค่ะ คุณหมอทำหมัน อันนี้กำไรไข่มุกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ที่หนูคิดไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ และอีกหนึ่งตัวก็คือแม่คำแก้วนะคะ แม่คำแก้ว คือจะหนักจะหนาจะลำบากไง นุกก็จะเอาเขาไปนะคะ เอาเขาไปทำ ทำให้มันแล้วๆนะคะ เพราะว่ามัน มันมันเห็นเขาแบบ ติดสัดแล้วมันเป็นทุกข์แทนเขานะคะ สงสารเขาแล้วก็มันรบกวน มันรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียง แล้วก็มันดีสำหรับตัวเขาก็คือไม่ต้องมาอุ้มท้อง ไม่ต้องมามีลูกไม่ต้องมาอะไรอีกนะคะ เราก็ลดประชากร ของแมวจรได้ด้วยนะคะ ที่หนูคิดไว้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ยังรออยู่นะคะ ยังรอเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ แม่คำแก้วนะคะ ก็ขอความเมตตาด้วยนะคะ อยากให้แม่คำแก้วได้ทำเลยนะคะ พอแม่คำแก้วเสร็จต่อไปก็ จะเป็นแม่ไฝค่ะ แม่ไฝ แม่ของน้องนี่แหละค่ะ นี่นี่แม่ดำ กับสายลุง อ่าเป็นแม่ไฝแม่ของน้องเด็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ไม่ใช่แม่ไฝนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ